หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ปีหน้าครับผมแต่ว่าแต่ว่าผมว่าต้องขอก่อนนะเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะตกใจตอนนี้
เป็นเป็นวาง เป็นวางแผนกันเองภายในครอบกันสองคนหรือว่าไง
คุยกันสองคนครับ
อ๋อแล้วก็ให้สัมภาษณ์ไปก่อนแล้วก็เป็นไงบ้างฮะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้ผมว่าเพราะว่าผมยังไม่เคยที่จะให้สัมภาษณ์กับนุชพร้อมๆกันแต่วันก่อนนี้อยู่อยู่ด้วยกันแล้วให้สัมภาษณ์ก็เลยทุกคนก็เลยเนี่ยครับ message มายินดีกันใหญ่เลยครับ
เออ
แต่พ่อแม่พ่อแม่น้องผมยังไม่ได้ไปขอเขาเลยครับ
ตกใจไหมครับพ่อแม่พ่อแม่น้อง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
คิดว่าจะไปขอเมื่อไหร่คะพี่
อ่า <laughs> คิดว่าน่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งอะครับก็ภายภายไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องขอก่อนนานแค่ไหนอะไรยังไงครับแต่ว่า
ดูว่าครอบครัวทั้งสองฝ่าย
อะไรนะครับ
โอเคแล้วถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว
ผมว่าก็ก็น่าจะโอเคครับน่าจะถึงเวลาที่ที่เหมาะสมภายในภายในปลายปีหน้าผมว่าน่าจะโอเคสำหรับผมครับแล้วก็น้องเขาก็โอเคด้วยครับ
เรามีแบบไปดูฤกษ์บ้างหรือยังคะพี่ตู่
ไม่เคยดูเลยครับเรื่องฤกษ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแค่คิดคิดขึ้นมาเองว่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้ดูยังไม่แน่ใจครับ
ผู้ใหญ่
อ๋อพิธีจริงตามเขาน่าจะตามใจลูกๆมากกว่าครับเพราะว่าอ่าทางบ้านก็แล้วแต่แล้วแต่เราอะครับว่าเรา happy ที่จะทำอะไรแบบไหนงานเล็กงานใหญ่เขาเขาไม่สำคัญเลยอะครับขอให้
แต่หลังจากมีข่าวไปเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหรือ
เพื่อนครับทั้งเพื่อนผมทั้งเพื่อนน้องทุกคนมาแสดงความยินดีเหมือนผมแต่งงานแล้วมากเลยนะครับก็ก็เอ่อก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนก็ก็รอแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวได้แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับผม
เออ
ตอนนี้มีการเตรียมอะไรบ้างแล้วคะงาน
เตรียมงานนะคะเตรียมคอนเสิร์ตเตรียมงานเลยไหมถ้าเกิดว่าปุบปับขึ้นมามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆตอนนี้ถ้าเรื่องเรื่องของงานแต่งงานยังไม่ได้คิดอะไรอะครับหมายถึงว่าวางแผนเอาไว้คร่าวๆว่าประมาณนี้แต่ว่าจริงๆมันมีมันมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ที่ยังไม่มีการเลื่อนก็คือผมเคยบอกไว้ว่า ยี่สิบแปด มิถุนายนมันก็ยังมีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องโฟกัสกับอันนี้มากๆแล้วก็อัลบั้มเดี่ยวของตัวเองด้วยครับ
จะมีแบบว่าทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางคอนเสิร์ตเลยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดีกว่าครับไม่ขอกันบนเวทีคอนเสิร์ตดีกว่าครับผมว่าผมว่าขอแต่งงานขอขอกันให้ให้สองคนมันมันรู้สึกถึงความรักตรงนั้นดีกว่าครับไม่ไม่ได้จำเป็นต้องให้คน
เฮ้ย พี่ตู่จะถือโอกาสโทรไปคุยกับพ่อแม่เขาก่อนไหมฮะพ่อแม่อาจจะตกใจได้เห็นข่าวไป
ทั้งโลกเห็นอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าวันนี้ถ้าออกไปเนี่ยพ่อแม่เขาต้องได้ยิน
เออเอ้ยจะแต่งงานแล้วไม่เห็นบอกเลย
ยังไม่ได้
ข่าวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยเลยครับเอ่อต้องมันเพิ่งเมื่อวานนี้เองมั้งฮะแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็น่าจะทราบแล้วเพราะคุณแม่นั่งดูข่าวบ่อยมากครับ
เออ
เดี๋ยวคงคงต้องลองไปถามแกดูครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก่อนค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่